สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะ มาถึงระยองนะคะก็จะมาเล่นกันอันนี้เลยค่ะ เป็น bubble ยักษ์ค่ะอันนี้ใหญ่เท่าคนเลยค่ะนี่
ทำไมต้องมาเล่นที่ระยองกันเด็กจิ๋ว
เทียบให้ดู ก็คือที่ระยองกว้างมากเลยนะคะ
บ้านเราไม่มีที่ใช่ไหมคะ
ใช่
ซื้อมาจากไหนคะเด็กจิ๋ว
ซื้อมาจากห้างมันลดราคานะคะ500 บาทค่ะ แกะได้ยังอ่ะ นี่นะคะเราเปิดฝา bubble ออกมาเลยนะคะก็คือเราต้องเท bubble ใส่ไปในนี้ค่ะเดี๋ยวอันขั้นตอนนี้เด็กห้ามทำเองนะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยทำนะคะ
ให้ผู้ใหญ่ทำค่ะ
คัดไหมคะคัดไหมคะ คัดไหมคะแคมุนขา
ก็แล้วแต่ป๊า
ดูท่าทางจะไม่ไหวค่ะ ตักน้ำนิดนึง น้ำริมทะเลสวยมาก เอามาราดก้อนหินสะสมของเราราดก้อนไหนดีราดก้อนนี้แล้วกัน เปิดได้แล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวจะเทนะคะอ่ะ
เทเลยนะ
เฮ้ย
นี่นะคะก็คือเราจุ่มไปใน bubble แล้วก็ชื่
อุ๊ยอ๋อบีบตรงไหนคะลูก
น หยิบ
อ๋อมีที่บีบ
นี้นะคะ
อ่ะคุณแม่สาธิตก่อนนะคะ อ่ะยืน โอ้ยพุ่งไปที่พี่ลมแรงค่ะมันอยู่ริมทะเลเราต้องไปหลบลมตรงโน้นอ่ะตรงที่พี่เอ็มอ๋อ ว้าว อุ้ยเลย ค่อยๆหยิบออกมานะค่อยๆช้าๆเดี๋ยวมันหกหยดอ่ะแล้วกลางแล้วก็ชูไว้อ่ะ
กดยังไง
โอ้ ลูกใหญ่มากเลยดูดิดูดิ ลอยบนฟ้า
เจ้าสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ดีอะเนาะอ่ะ มาแล้วค่ะขึ้นมาเลย
วู้
ลูกใหญ่มากอะ ตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้นแต่กลัวเข้าร้านอาหารเขาไง เริ่มจะหมดแล้วมันเป็นฟอง หมุนช้าๆ ว้าว
เฮ้ยสีสวยมากเลย
ว้าว พิมพ์แล้ว
ว้าวลูกใหญ่มากเลย
ว้าวเป็นงูเลยอ่ะ หนูดูดิขึ้นฟ้าไปนู่นเลยอ่ะ ทำให้อีก
เจ๋งมากเลยอ่ะ
โอ้ฟองใหญ่มากเลยนะ อ่ะมอน ว้าย เอาไปหุบมันทำไมอะลูก อุ้ยอันนี้ใหญ่มากพิมนี่พิม
นี่
นี่
ผมหมดเลยนะคะซื้อสุดยอดค่ะ เดี๋ยวลุยต่อค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
โอ้ยชอบค่ะ